โมโจชายแดนใต้เนี่ยค่ะเราใช้กระบวนการเวลาเราสร้างกระบวนการมีส่วนร่วมเนี่ยค่ะเราใช้เทคโนโลยีดิจิทัลอะไรบ้าง
ครับ คือหนึ่งก็คือใช้โทรศัพท์มือถือนะเป็นเครื่องมือเป็นเครื่องมือหลักนะฮะ
อ่า ค่ะ อ่า
จากนั้นก็กระบวนการ
อืม
ซึ่งกระบวนการเหมือนที่ผ่านมาที่เราทำก็คือ การจัดอบรม
อ่า
ใช่ไหมการพัฒนาศักยภาพ
อ่า
การให้ความรู้
ค่ะ
ในเรื่องของเชิงประเด็นบางอย่างในพื้นที่นะ
อืม
มีส่วนร่วมของเด็กเยาวชนที่อยู่ในพื้นที่ที่เราสร้างไว้นี่ก็คือหนึ่งก็คือการสร้างจิตสำนึกบางอย่างให้กับคนในพื้นที่เองซึ่งเป็นเด็กเยาวชนสองก็คือการหาชุดประเด็นที่เขาสื่อสารนะฮะ
ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะ อืม
ผมยกตัวอย่างก็คือเขาทำประเด็นเรื่องของไม้เสียบลูกชิ้นที่เราได้คุยกันไว้นะว่า
อืม ค่ะ
เขา คือไม้เสียบลูกชิ้นเนี่ยมันสำคัญต่อชายหาดเพราะว่าเราจะปักหมุดในพื้นที่ชายหาดแล้ว
อืม
นะฮะใน location base ของชายหาดว่าชายหาดยาว3 กิโลเมตรของปานาเระเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็ในช่วงของตลาดของปานาเระ
ค่ะ
ก็คือมันมีประเด็นอยู่อันหนึ่งนอกเหนือจากขยะนะก็คือไม้เสียบลูกชิ้น
ค่ะ อ่า
ซึ่งมันก็เป็นขยะ
ดูเป็นเรื่องเล็กมากนะดูเป็นเรื่องเล็กมากนะ
ที่อันตรายหรือเป็น ใช่ฮะอาจารย์เป็นเรื่องเล็กน้อยๆที่แบบรู้สึกว่ามองข้ามนะ
เออ ใช่
แต่แต่ละปีเนี่ยไม้เสียบลูกชิ้นเนี่ยมันปัก เท้าของเด็กปักอะไรสร้าง
อ่า ค่ะ
คืออะไรนะมันอันตรายอ่ะ
ซึ่งถ้าประเด็นเรื่องไม้เสียบลูกชิ้นถ้าให้สื่อมืออาชีพมาทำไม่มีใครนึกถึงเรื่องนี้นะ
ไม่มีใครนึกถึงมันเป็นเรื่องเล็ก
มันเป็นเรื่องเล็กมากแต่ว่า เด็กจริงๆที่เขาเจอในพื้นที่เนี่ยเขารู้สึกว่าเฮ้ย มันกระทบกับชีวิตเขาเนาะ
ใช่ใช่ เลยสร้างกระบวนการตรงนั้นอ่ะก่อนที่จะออกเผยแพร่ทางเพจโมโจใช่ไหมฮะซึ่งเป็นช่องทางที่เขาใช้สื่อสารนะฮะ
ค่ะ ค่ะ อ่า
แต่ว่าเราก็ผ่านกระบวนการนะในเรื่องของการคิดในเรื่องของประสบการณ์บางอย่างที่
อ่า ค่ะ อืม
เหมือนในกลุ่มเขาคุยกันว่าโอ้น้องฉันก็เคยโดนมานะ
อ่า ค่ะ อ่าอ่าอ่า
ไม้เสียบลูกชิ้นแบบนี้แล้วก็อันตรายนะเคยโดนมาแล้วตอนเก็บขยะก็โดนอะไรทุกอย่างเพราะว่าพื้นที่ชายหาดเนี่ยลูกชิ้นเนี่ยถือว่าเป็นเบอร์หนึ่งของ
อ่า อ่า อืม
คนที่มาท่องเที่ยวต้องซื้อกิน
สินค้าใช่ไหมของสินค้ายอดนิยมใช่ไหม
<laughs> อ่า
ซึ่งจริงๆแล้วการมีส่วนร่วมของเขาเนี่ยแม้ว่าปลายทางของมันตัวผลงานการผลิตสื่อมันอาจจะไม่ได้เป็นชิ้นเอกเนาะไม่ได้เป็นชิ้นแบบยอดเยี่ยมอะไรแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เรามองก็คือกระบวนการมีส่วนร่วมตั้งแต่เขาเสนอประเด็น
อืม ใช่ อืมอืม
ในสิ่งที่เราเองก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นปัญหาใหญ่
ใช่
ใช่ไหมคะแล้วก็เขาได้ฝึกโดยใช้กระบวนการ
ใช่ฮะ อืม
ผลิตสื่อที่ทำได้ด้วย
ผลิตสื่อ
คือไม่ใช่แค่ผลิตสื่อแล้วก็นำเสนอเหมือนที่เขาอยากทำแต่ก่อนเฉยๆแต่ว่าอันนี้มันมีประเด็นเข้าไปด้วย
อืม ใช่
มันมีเรื่องของปัญหาสังคมเข้าไป
มี คือ ใช่
รู้หรือไม่ไม้เสียบลูกชิ้นอันตรายกว่าที่คุณคิด
วันนี้พวกเราจะมาเล่าให้ฟังค่ะ
คืนที่เวลาเช้าในคืนที่เหน็บหนาวคุยกันถึงเรื่องเก่าๆวันที่เราไม่เหลือใคร อะไร ที่มากดดันให้ฉันได้เฉลยในใจไม่กล้าจะเอ่ยให้ฉันได้พูดไปอย่างนั้นว่าฉันนั้นรักเธอ
โอ๊ย โอ๊ย อะไรทิ่มเท้าเจ็บอ่ะ
เฮ้ย ไม้ลูกชิ้น
ผมว่าการมีส่วนร่วมเนี่ยมันต้องคลิกกับที่เรียกประเด็นเชิงประเด็น
อ่า
นะเพราะว่าถ้าประเด็นอ่ะมันไม่แก๊ปกับพื้นที่
อืม
มันไม่แก๊ปกับสถานที่ location ตรงนั้นอ่ะ
อ่า
มันไม่ไป
อ่า
การมีส่วนร่วมนะคือการมีส่วนร่วมมิตินี้ก็คือทุกคนเห็นด้วย
อืม ค่ะ
ทุกคนตามทุกคนว่าเราต้องพร้อมนะลุกขึ้นมาทำอะไรบางอย่างตรงเนี้ยผมว่า
อืม อ่าใช่ใช่เออ อ่า
มันต้องมีเหตุและผลที่เป็นแก๊ปของมันนะ
อ่า
ที่รู้สึกว่ามันเป็นอย่างนี้นะ
ค่ะ
อย่างเช่นชายทะเลของปานาเระไม้เสียบลูกชิ้นก็คือขยะที่อันตรายด้วยแล้วก็เล็กด้วยแล้วก็ทุกคนมองข้าม
อืม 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 อืม
พอเด็กๆเหล่านี้ลงพื้นที่ถ่ายทำแล้วก็ ผลิตนะผลิตมาแล้วก็โพสต์พอโพสต์เนี่ยผมก็ ยังหวั่นเลยว่าเอ๊ะมันจะไปรอดไหมคลิปเหล่านี้เพราะว่ามันเป็นคลิปที่มันง่ายมากแล้วก็แบบ <laughs> เบสิกมากไง
อ่า
พอคลิปออกไปเนี่ย นี่คือการมีส่วนร่วมในอีกมิติหนึ่งนะคือเรื่องของ
อ่าการมีส่วนร่วมจากผู้รับสาร
ใช่ผู้รับสารว่า แล้วทุกคนก็แชร์นะว่าเห็นด้วยนะแล้วทุกคนก็คอมเมนต์มาบอกว่าใช่เรื่องนี้สำคัญมันเป็นอันตรายต่อเด็กเพราะว่าชายหาดปานาเระเป็นพื้นที่เล่นของเด็กไง
ค่ะ อืม อ่า
แล้วทุกคนก็คอมเมนต์กันผมรู้สึกว่า
โอเค
ถ้าประเด็นแบบนี้ มันไปเราไม่ได้พูดถึงกว้างขนาดนั้นแต่ผลกระทบมันกว้างนะฮะถ้าเผื่อว่า
ค่ะ อ่า
นักท่องเที่ยวมาปานาเระ
อืม
คนหนึ่งโดน
ค่ะ
ไม้เสียบลูกชิ้นที่เท้าหรือว่าอันตรายเลือดออกอะไรต่างๆใช่ไหมฮะอาจารย์จากนั้น
อืม
เกิดอะไรขึ้นล่ะความเสียหายมันก็ผลกระทบมันก็
อืม อืม
โดมิโนไปในเรื่องของชายหาดในเรื่องของผู้คนในเรื่องของการ
อืมอืม อืม
ไม่ดูแลรักษา
อ่า ความปลอดภัยใช่ไหมคะ
ความปลอดภัยอะไรต่างๆนี่คือการมีส่วนร่วมของในมิติของคำว่า
อ่า
ประเด็นคอนเทนต์มันก็ต้องเชื่อมโยงกับ location base ของตรงนั้นด้วย
อ่า เชื่อมโยงกับวิถีชีวิตของคนแล้วก็เรื่องของวิถีของธรรมชาติตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
วิถี ครับ อืม